เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรันนะคะ มาพร้อมกับคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธนภัทรค่ะ
สวัสดีครับคุณนันประภัสครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านครับ
ค่ะ วันนี้ยังเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะนำเรื่องราวของระบบประกันสุขภาพ ระบบประกันสังคม ในเรื่องราวเกี่ยวกับทำนองนี้มาฝากคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะว่าเรื่องของประกันสุขภาพนี้ค่อนข้างจะมีประเด็นเยอะ แล้วก็มีเรื่องให้ตรวจสอบค่อนข้างมากเลยทีเดียว
ใช่ครับจากที่เราฟังไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของประกันสุขภาพที่เป็นกองทุนเงินประกันสังคมกองทุนเงินทดแทนนะครับแต่ทีนี้ประเทศไทยครับมันมีระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ยอยู่สามระบบหลักๆก็ได้แก่กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกองทุนประกันสังคมแล้วก็กองทุนเงินทดแทนแล้วอีกหนึ่งระบบที่เราจะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในวันนี้นะครับก็คือระบบสวัสดิการรักษาพยาบาลของข้าราชการซึ่งในแต่ละระบบที่กล่าวมาเนี่ยมันก็จะมีแนวคิดการออกแบบระบบที่แตกต่างกันจัดให้แก่ประชากรกลุ่มเป้าหมายที่ต่างกันนะครับทั้งในสิทธิประโยชน์การได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐเงื่อนไขการให้บริการรูปแบบและวิธีการจ่ายเงินแต่สุดท้ายแล้วนะครับแต่ละประเภทเนี่ยก็มีจุดมุ่งหมายที่จะแบ่งเบาภาระและดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเช่นเดียวกันนะครับสตงเนี่ยจึงเห็นว่าระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนเนี่ยมีความสำคัญเราจึงได้วางแผนการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานของโครงการระบบสวัสดิการการรักษาพยาบาลของข้าราชการนะครับรวมถึงให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์แต่ในส่วนของการตรวจสอบเนี่ยเมื่อสตงตรวจสอบแล้วจะพบประเด็นอย่างไรมีการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอย่างไรบ้างนะครับวันนี้รายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงก็ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรที่เป็นผู้ตรวจสอบเรื่องนี้โดยตรงนะครับ
ค่ะ
ท่านผอ.น้อมจิตสังดันจากผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการดำเนินงานที่ห้าจะมาให้ความรู้กับเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนันทพัฒน์ คุณธนพัฒน์ และท่านผู้ฟังรายการทุกท่านนะคะ ต้องบอกว่ายินดีอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ
ที่ได้มาพูดคุยกับทุกท่านอีกครั้งนะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ เราอยู่กับท่านผอ.น้อมจิตมาสามตอนด้วยกันนะคะ ตอนนี้เป็นตอนที่สาม เพราะว่าเรื่องของระบบประกันสุขภาพนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ และก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ก็ต้องได้รับการดูแลด้วยก็คือข้าราชการ ซึ่งอันนี้ก็คือใช้เงินแผ่นดินเลยแหละ ทั้งในเรื่องของเงินเดือน รวมไปถึงระบบสวัสดิการต่างๆนะคะ ในส่วนของสวัสดิการการรักษาพยาบาลของข้าราชการ อันนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่ใช้เม็ดเงินมหาศาลที่สตงต้องดูแล แล้วก็เบื้องต้นนะคะ เราก็คงมาทำความรู้จักก่อนละกันกับเรื่องของสวัสดิการการรักษาพยาบาลของข้าราชการนะคะ มีความสำคัญยังไง ทำไมสตงต้องตรวจสอบนะคะ เชิญเลยค่ะผอ.น้อมจิตคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะก็คือประเทศไทยเราเนี่ยนะคะถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ประชาชนมีโอกาสในการเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขอย่างทั่วถึงโดยเรามีระบบหลักประกันสุขภาพสามระบบนะคะครอบคลุมประชากรเจ็ดสิบล้านคนเกือบเจ็ดสิบล้านคนทั้งประเทศซึ่งก็เป็นคนทำงานลูกจ้างก็คือระบบประกันสังคมนะคะประชาชนทั่วไปก็คือระบบหลักประกันสุขภาพหรือบัตรทองเนี่ยนะคะแล้วก็ข้าราชการผู้มีสิทธิ์ในครอบครัวก็เรียกว่าระบบสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการซึ่งในกลุ่มนี้ค่ะประมาณ สี่จุดห้าสี่ ล้านคนก็คือน้อยสุดถ้าเทียบกับสองระบบที่กล่าวมาแล้วนะคะ
ทั้งสามระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบประกันสังคมหรือระบบประกันสุขภาพแห่งชาติกองทุนเงินทดแทนเนี่ยซึ่งก็มีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับคือท่านผอ.ครับได้ตรวจสอบมาทั้งสามระบบเลยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือจะเงียบเพื่อไม่ให้น้อยหน้านะคะเราก็มีการตรวจสอบระบบสวัสดิการรักษาพยาบาลของข้าราชการด้วยเช่นเดียวกันก็คือเราตรวจสอบครอบคลุมทั้งสามระบบเลยนะคะคือระบบสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการทั้งประเทศเนี่ยนะคะผู้มีสิทธิ์ราว สี่จุดห้าสี่ ล้านคนแต่หากเรามาดูข้อมูลเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นโดยรวมในแต่ละปีเนี่ยนะคะสูงกว่าระบบอื่นๆมากเลยทีเดียวลักษณะสวัสดิการรักษาพยาบาลที่รัฐจัดให้ข้าราชการเนี่ยค่ะก็เรียกว่าเป็นแบบ Fee for Service คือเรียกจ่ายตามจริงที่มีการเรียกเก็บในขณะที่ระบบอื่นๆเป็นแบบเหมาจ่ายนะคะดังนั้นเนี่ยค่ะค่าใช้จ่ายของระบบสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการเนี่ยค่อนข้างสูงมากอย่างปีหกสองเนี่ยค่ะมีค่าใช้จ่ายประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย ล้านบาทนะคะแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยค่ะเพิ่มขึ้นทุกปีเลยนะคะซึ่งเยอะมากสำหรับหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้ค่ะในการออกหลักเกณฑ์กำกับดูแลก็คือกรมบัญชีกลางปัจจุบันเนี่ยค่ะกรมบัญชีกลางมีการออกแบบเครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์มาช่วยทำงานเขาเรียกว่าระบบเบิกจ่ายตรงนะคะคงเคยได้ยินเนาะคือผู้มีสิทธิ์นะคะไปใช้บริการณสถานพยาบาลที่แจ้งเข้าร่วมระบบเบิกจ่ายตรงนี้ได้โดยไม่ต้องถือเงินไปก็สะดวกมากเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เบิกจ่ายตรงนี้อำนวยความสะดวกสำหรับข้าราชการนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินไม่พอจ่าย
ค่ะ
แล้วระบบจ่ายตรงเนี่ยนะคะ จริงๆแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่ได้สามารถใช้ได้กับทุกสถานพยาบาลไหมคะ
ใช่แล้วค่ะคือระบบเบิกจ่ายตรงเนี่ยค่ะอย่างที่คุณนันประภัสพูดเลยค่ะไม่สามารถใช้ได้กับทุกแห่งนะคะเพราะว่าการที่สถานพยาบาลจะเข้าหรือไม่เข้าระบบเบิกจ่ายตรงเนี่ยเขาสามารถเลือกได้ค่ะโดยเราพบว่ายังมีสถานพยาบาลอีกจำนวนมากค่ะที่ยังไม่เข้าระบบเบิกจ่ายตรง ซึ่งผู้มีสิทธิ์ที่ไปหาหมอเนี่ยค่ะก็ต้องสำรองเงินจ่ายไปก่อนแล้วก็นำเอกสารหลักฐานมายื่นขอเบิกกับหน่วยงานต้นสังกัดในภายหลังเอกสารหลักฐานที่ไปเข้ารับการรักษาพยาบาลเขาเรียกเป็น hard copy อะค่ะเป็นกระดาษเนาะค่ะพอเป็นกระดาษก็จะทำให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะตรวจสอบไม่ได้ หรือทำได้ยากดังนั้นโอกาสและความผิดพลาดของการเบิกจ่ายเงินส่วนนี้ก็จะมีความเสี่ยงมากสำหรับเงินงบประมาณแผ่นดิน ซึ่งเนี่ยค่ะก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้สตงเรานะคะแล้วก็ทีมของเราได้ทำการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานของระบบสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการนะคะเพื่อไปสอบทานระบบการควบคุมกำกับดูแลการเบิกจ่ายเงินนะคะว่ามีความเหมาะสมมีประสิทธิภาพเพียงใดอะค่ะ
ครับ มันก็จะเป็นระบบเกี่ยวกับโรงพยาบาลเนอะมันจะเป็นเกี่ยวกับการรักษาเจ็บความเจ็บป่วยต่างๆทีนี้ในปีนี้ครับที่เรามีวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยครับการตรวจสอบของเราอะครับเรามีการตรวจสอบหรือเราเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างไรในสถานการณ์ที่เราอาจจะไม่ได้เข้าไปในพื้นที่จริงๆอะครับผอ.
ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำถามนี้คือปกติงาน performance audit ก็คือผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพที่เราตรวจเนี่ยนะคะเราจะลงพื้นที่ค่ะเพื่อไปเก็บรวบรวมข้อมูลสุ่มตรวจสอบทั่วประเทศแต่สภาวะการที่เราทุกคนต้อง work from home นะคะเราใช้วิธีการตรวจสอบแบบ new normal คือใช้ระบบออนไลน์ค่ะผ่านทาง Zoom นะคะตามนโยบายของท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งเราก็ขอเอกสารออนไลน์ประชุมออนไลน์สัมภาษณ์ออนไลน์นะคะแล้วก็อาจจะให้มีการเอากล้องนะคะแพนไปดูตามสถานที่นะคะแล้วก็ทั้งนี้ค่ะเราก็มีการสัมภาษณ์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบ คือกรมบัญชีกลางจ้างตรวจสอบเอกสารหลักฐานนะคะก็คือสปสช.สำนักสารสนเทศบริการสุขภาพสำนักวิจัยนะคะนอกจากนี้เราก็ได้มีการสุ่มสัมภาษณ์ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ของสถานพยาบาลของรัฐทั่วประเทศอีกสี่สิบแห่งเพื่อให้ได้ประเด็นการตรวจสอบของเราเนี่ยนะคะ
อืมค่ะนั่นหมายถึงว่าตอนนี้เราจะมาแค่โฟกัสในเรื่องของระบบเบิกจ่ายตรงเป็นหลักถูกไหมคะผอ.คะค่ะแล้วอย่างกรณีของเบิกจ่ายตรงที่ยังไม่ครอบคลุมทุกๆสถานบริการเงี้ยค่ะสิ่งที่พอเราไปตรวจอะค่ะเราเจออะไรบ้างอะคะกับระบบเบิกจ่ายตรงที่เราตรวจสอบเท่าที่มีอยู่เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะคืออย่างนี้ระบบเบิกจ่ายตรงเนี่ยจริงๆมันก็คือมีทั้งรัฐและเอกชนนะคะที่เราจะเข้าร่วมแต่ในฐานะคนตรวจเงินแผ่นดินเราโฟกัสที่จะเสนอแนะไปที่หน่วยงานของรัฐก่อนนะคะทีนี้เรามาดูสถานพยาบาลภาพรวมของประเทศก่อนนะคะว่าช่วงตั้งแต่ปีห้าแปดถึงหกสองเนี่ยค่ะมีสถานพยาบาลทั้งหมดแบ่งเป็นสถานพยาบาลของรัฐเนี่ย
ครับ
หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย กว่าแห่ง เอกชน หนึ่งพันสามร้อย กว่าแห่ง แล้วก็ในจำนวนสถานพยาบาลทั่วประเทศเนี่ยนะคะก็เข้าร่วมระบบเบิกจ่ายตรงรวมทั้งสิ้นเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยสาม แห่งฟังอีกทีนะคะร้อยละ ห้าจุดหนึ่งสาม ของสถานพยาบาลทั้งหมดเท่านั้นเองนะคะที่เข้าร่วมในระบบเบิกจ่ายตรงนะคะในจำนวนนี้เป็นของรัฐแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แห่งจาก หนึ่งหมื่นสามพัน แห่งนี้เลยนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะเห็นว่าร้อยละ เก้า สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด ของสถานพยาบาลของรัฐทั้งหมดเนี่ยค่ะโดยเฉพาะสถานพยาบาลขนาดใหญ่ไล่ลงไปถึงระดับรพสตในชุมชนเลยทีเดียวนะคะที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการคือเรามองว่าอะไรที่เป็นรัฐเนี่ยเราน่าจะคุยกันหรือประสานสั่งการกันได้กว่าใช่ไหมคะสำหรับเรื่องของระบบเบิกจ่ายตรงเนี่ยค่ะค่ะ
อืมค่ะ
อืมแสดงว่าก็ยังมีข้าราชการหรือคนที่จะมีสิทธิ์เบิกจ่ายตรงเนี่ยอีกจำนวนมากถูกไหมครับที่เขายังต้องสำรองเงินจ่ายให้โรงพยาบาลไปเองก่อนเนื่องจากโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้เข้าระบบจ่ายตรง
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเรามีข้อตรวจพบประเด็นอื่นอีกไหมครับ
อีกประเด็นหนึ่งค่ะสำคัญมากเหมือนกันซึ่งทั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของสำนักประกันสังคมเองนะคะเรื่องประเด็นนี้ค่ะจะคล้ายๆกันเลยก็คือ ระบบการติดตามค่าบริการทางการแพทย์นะคะโดยเราก็มาดูเรื่องของข้าราชการด้วยนะคะเราพบว่าสถานพยาบาลจัดทำหลักฐานเพื่อส่งเบิกในระบบเบิกจ่ายตรงเนี่ยไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนยังไงเรามาดูนะคะก็คือมีการตรวจสอบเอกสารหลักฐานที่สถานพยาบาลมันมีสองช่วงนะคะก็คือช่วง
ครับ
pre-audit คือสถานพยาบาลส่งเอกสารมาขอเบิกจ่ายเงินกับกรมบัญชีกลางนะคะ
ครับ
พอส่งมาปุ๊บเนี่ยค่ะมันก็เหมือนคีย์เข้าระบบนะคะเฉพาะระบบเบิกจ่ายตรงนะคะที่เข้าระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ค่ะก็จะตรวจสแกนเอกสารเบื้องต้นนะคะก่อนการจ่ายปรากฏว่าในก่อนการเบิกจ่ายเนี่ยค่ะปรากฏว่าตรงเนี้ยค่ะมีการสแกนแล้วไม่ผ่านเป็นจำนวนมากเลยซึ่งตรงเนี้ยค่ะพอไปตรวจสแกนก่อนจ่ายไม่ผ่านนะคะเดี๋ยวก็จะมา post audit อีก post audit หมายถึงว่าจ่ายไปแล้วค่ะก็จะมีการตามมาตรวจอีกทีหลังซึ่งตรงเนี้ย post audit มันมีความละเอียดของการตรวจสอบตรงนี้ก็มีปัญหาอีกนะคะซึ่ง ขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะคะว่าสถานพยาบาลที่เบิกจ่ายตรงเนี่ยจะได้รับการตรวจสอบ pre audit และ post audit ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะโดยกรมบัญชีกลางที่ออกแบบไว้และก็จ้างหน่วยงานตรวจสอบแต่นะคะเมื่อกี้ที่ได้นำเรียนนะคะว่าร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด ของสถานพยาบาลที่ไม่เข้าร่วมระบบเบิกจ่ายตรงตรงนี้ค่ะจะไม่มีข้อมูลเอกสารในระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็จะไม่ได้รับการตรวจสอบจากหน่วยงานที่กรมบัญชีกลางว่าจ้างนี้ค่ะ
อ๋อ มันก็เลยทำให้
ค่ะ
สถานพยาบาลไม่เข้าระบบเบิกจ่ายตรงดีกว่า เพราะไม่ต้องถูกตรวจสอบเงี้ยเหรอคะ
ใช่เลยค่ะอันนี้คิดว่าถ้าเป็นคนทั่วไปคิดอย่างนั้นเลยค่ะเป็นเหตุผลหนึ่งเลยทีเดียวที่ทำให้สถานพยาบาลโดยเฉพาะขนาดใหญ่ค่ะคุณนนทพัฒน์ค่ะไม่เข้าระบบเบิกจ่ายตรงแต่อย่างไรก็ตามนะคะเรามองในมุมของการควบคุมการจ่ายเงินแผ่นดินและการบริการแก่ประชาชนนะคะเขาบอกว่าการเข้าระบบเบิกจ่ายตรงเนี่ยค่ะมีดีหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะทีนี้เดี๋ยวมาฟังข้อมูลผลการตรวจสอบลึกลงไปของ Pre-Audit และ Post Audit เมื่อกี้ที่เกริ่นไปแล้วบ้างนะคะก็จะเห็นว่าข้อมูลมันน่าตกใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวเหมือนกันนะคะคือเพราะว่าสถานพยาบาลเนี่ยค่ะจะทำหลักฐานส่งเบิกไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนคืออย่างนี้ข้อมูล Pre-Audit ที่เราไปดูช่วงห้าปี คือ ห้าแปดถึงหกสอง ปรากฏว่าข้อมูลธุรกรรมที่สถานพยาบาลส่งไปเบิกจ่ายเนี่ยนะคะปีละประมาณ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ล้านฉบับอะค่ะ ผลการตรวจจับทางอิเล็กทรอนิกส์พบธุรกรรมไม่ผ่านการอนุมัติให้เบิกจ่ายได้เป็นล้านฉบับ
อืม โอ้เยอะนะ
นะคะแต่ในแต่ละปีดูจากยอดเงินที่ไม่สามารถอนุมัติให้เบิกจ่ายได้ค่ะปีละ สองถึงสามพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะปีหกหนึ่งนะคะมียอดสูงถึง เจ็ดพัน ล้านบาทนะคะที่สถานพยาบาลไม่สามารถเบิกจ่ายได้นี้จากการตรวจสอบเราพบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับข้อมูลค่ะการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายไม่ถูกต้องซึ่งเกิดจากข้อจำกัดด้านการบริหารจัดการของสถานพยาบาลเองเลยนะคะเช่นไม่มีการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลการเบิกจ่ายก่อนส่งเบิกบุคลากรของสถานพยาบาลขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบหลักเกณฑ์การเบิกจ่ายเงินที่กระทรวงการคลังกำหนดนะคะทำให้การบันทึกข้อมูลและการจัดส่งข้อมูลการเบิกจ่ายก็ไม่ถูกต้องด้วยค่ะ
ครับในส่วนของ Pre-audit เนี่ยก็ไม่ถูกต้องเป็นจำนวนเยอะอยู่เลยนะครับแล้ว
ค่ะ
Post Audit นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ Pre-audit คือสแกนนะคะตรวจคร่าวๆนะคะก็ผิดเยอะนะคะพอมา post audit แบบตรวจแบบรายละเอียดเชิงลึกเลยค่ะพบเช่นเดียวกันคือ pre audit มันเป็นเหมือนกับตะแกรงร่อนกว้างๆนะคะ post audit ก็เหมือนตะแกรงมันจะถี่มากขึ้นพบว่าตรวจแล้วไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะพบว่ากรมบัญชีกลางนะคะได้ดำเนินการเรียกคืนจากสถานพยาบาลสองร้อยสี่สิบเอ็ดแห่ง ที่มีการเบิกจ่ายไม่ถูกต้องคือ post audit ก็คือเขาจ่ายไปแล้วจ่ายไปแล้วพอไปตรวจว่าผิดก็ต้องเรียกเงินคืนเป็นเงินสี่ร้อยกว่าล้านบาทย้ำอีกครั้งนะคะว่าเนี่ยเป็นผลการตรวจสอบของสถานพยาบาลที่เข้าร่วมระบบเบิกจ่ายตรงเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าแห่งหรือคิดเป็นร้อยละ
ครับ
ห้าจุดหนึ่งสาม ของสถานพยาบาลทั้งหมดเองกล่าวโดยสรุปได้ว่าอย่างนี้นะคะการตรวจสอบข้อมูลธุรกรรมการขอเบิกจ่ายเงินทั้ง Pre-audit Post Audit ทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะเฉพาะสถานพยาบาลที่เข้าระบบเบิกจ่ายตรงอิเล็กทรอนิกส์ทำการตรวจจับก่อนจ่ายแล้วพอตรวจสอบหลังที่มีการจ่ายไปอีกรอบซึ่งตรวจหลังจ่ายเนี่ยค่ะตรวจได้น้อยมากไม่ครบทุกแห่งแล้วก็ยังพบความผิดพลาดที่ต้องเรียกเงินคืนแสดงว่าสถานพยาบาลที่ไม่เข้าระบบเบิกจ่ายตรงนะคะมีโอกาสและความเสี่ยงสูงมากของการเบิกจ่ายเงินที่ไม่ถูกต้องได้ค่ะ
ผอ.คะอันนี้ถามเป็นความรู้หน่อยค่ะ ถ้าสมมุติว่าไม่เข้าเบิกจ่ายตรง
ค่ะ
ยังไงยังไงถ้าเป็นสถานบริการของรัฐ มันก็จะต้องตรวจสอบได้อยู่ดีไหมอะคะ
อ่าใช่ค่ะคืออันนั้นมันเป็นเหมือนกับต้องเอาเอกสารไปยื่นกับหน่วยงานเจ้าสังกัด
ค่ะ
แต่ทีนี้การตรวจสอบอะค่ะก็คือเขาก็จะเหมือนเป็นคนตรวจอะค่ะเมื่อกี้ที่บอกว่ามันเป็น hard copy เนาะ
ค่ะ
เป็น paper ค่ะเป็นกระดาษทีนี้ก็ต้องใช้คนตรวจคนตรวจเนี่ยค่ะมันก็จะเหมือนกับแล้วแต่ว่าเขาเรียกหน่วยตรวจสอบภายใน
ครับ
จะตรวจหรือไม่ตรวจหรือจะตรวจแค่ไหนตรงนี้ไม่มีเป้าหมายนะคะซึ่งไม่ได้ไม่ได้พูดให้ฟังนะคะจริงๆก็คือไม่ได้มีเป้าหมายให้ตรวจดังนั้นมันก็อาจจะตกหล่นหรือตรวจแล้วอาจจะคลาดเคลื่อนผิดพลาดได้อันนี้โอกาสที่จะไม่ได้รับการตรวจสอบสูงมากกว่าค่ะมันมันไม่เหมือนกับใช้อิเล็กทรอนิกส์สแกนนะคะคุณนันทพัฒน์ค่ะ
ค่ะ อือฮึ อ๋อ ค่ะ พอเราเจอแบบนี้ปุ๊บเนี่ยค่ะ ถ้าเราสรุปเป็นสาเหตุออกมาให้เห็นเด่นชัดเลย น่าจะบอกว่าสาเหตุมาจากอะไรคะ ทำไมเขาถึงเลี่ยง ถ้าไม่ยอมเบิกจ่ายตรงแบบเนี้ย
ก็คือปัญหาหลักๆตรงเนี้ยมันไม่ได้มีสภาพบังคับทางกฎหมายที่สถานพยาบาลทุกแห่งต้องเข้าร่วมระบบเบิกจ่ายตรงเหมือนกับเป็นความสมัครใจนะคะแล้วก็ผู้ที่ไม่เข้าระบบเบิกจ่ายตรงหรือสถานพยาบาลที่ไม่เข้าระบบเบิกจ่ายตรงไม่ต้องถูกจัดทำเอกสารนะคะแล้วก็ไม่ถูกตรวจสอบเอกสารประกอบการเบิกจ่ายแบบละเอียดนะคะที่หน่วยงานที่กรมบัญชีกลางว่าจ้างนะคะอันนี้ก็พอนึกออกเนาะค่ะทีนี้สถานพยาบาลที่เข้าร่วมระบบเบิกจ่ายตรงเนี่ยค่ะซึ่งมีข้อจำกัดนะคะคือถ้าเข้าร่วมระบบคุณก็ต้องไปปรับปรุงเทคโนโลยีปรับปรุงข้อมูลสารสนเทศอะไรทั้งหลายของสถานพยาบาลมันมีต้นทุนนะคะในการปรับเปลี่ยนแล้วก็ต้องสอดคล้องคือหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางที่ออกไปเนี่ยก็จะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องปรับปรุงข้อมูลสารสนเทศเทคโนโลยีให้ทันกับหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปดังนั้นเนี่ยค่ะหลายแห่งก็เลยแบบตัดสินใจไม่เข้าดีกว่านะคะอันนี้ค่ะทำให้ระบบเบิกจ่ายตรงมันยังมี
ครับ ครับ
อีกจำนวน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะที่ไม่เข้านะคะทีนี้อีกอันนึงก็คือเรื่องของข้อตรวจพบ pre audit และ post audit ที่พบว่ามันมีผิดพลาดปัญหาก็คือหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือกรมบัญชีกลางไม่ได้มีการแจ้งว่าสถานพยาบาลที่เคยมีการเหมือนเป็น lesson learn นะคะว่าที่เบิกไปแล้วมันไม่ถูกต้องเกิดการผิดพลาดก็ไม่ได้แจ้งไปยังสถานพยาบาลเพื่อเป็นบทเรียนหรือเพื่อจะได้เรียนรู้กันนะคะว่าเนี่ยแบบนี้ผิดจะได้ไม่ต้องทำอีกเนี่ยไม่ได้มีการแจ้งอีกอันนึงก็คือปัญหาบุคลากรเจ้าหน้าที่ของด้านสถานพยาบาลเองนะคะที่เขาอ้างบอกว่าขาดความรู้ความเข้าใจอย่างแท้จริงในการจัดทำข้อมูลรายละเอียดประกอบการเบิกจ่ายเงินตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่กำหนดดังที่นำเรียนเมื่อกี้นะคะว่าหลักเกณฑ์มันเปลี่ยนบ่อยหลักเกณฑ์เปลี่ยนบ่อยเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องทำความเข้าใจกับงานใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ตามไม่ทันก็เลยอาจจะทำให้เกิดการคีย์ข้อมูลเข้าไปผิดพลาดได้ค่ะคุณนันทพัฒน์ค่ะ
ครับ อืม ครับ ตอนแรกผมเข้าใจมาตลอดเลยว่าระบบเบิกจ่ายตรงเนี่ยทุกสถานพยาบาลต้องเข้า ก็คือไม่ได้เข้าถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ แล้วจากข้อตรวจพบและสาเหตุดังกล่าวนะครับ มันส่งผลกระทบยังไงกับระบบงบประมาณบ้างอะครับ
อันนี้ค่ะกรณีสถานพยาบาลไม่ถูกตรวจสอบนะคะหรือตรวจสอบได้น้อยตรงนี้แน่นอนค่ะมีความเสี่ยงต่อการเบิกจ่ายเงินงบประมาณสำหรับค่าบริการทางการแพทย์โดยไม่ถูกต้องนะคะทำให้ กระทบกับการใช้จ่ายเงินงบประมาณแผ่นดินขนาดตรวจสอบแล้วยังต้องผิดและยังต้องเรียกคืนนะคะอันนี้ไม่ได้รับการตรวจสอบแน่นอนว่าโอกาสนี้จะมีความเสี่ยงที่ว่าเบิกจ่ายโดยไม่ถูกต้องอีกเยอะมากนะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือสถานพยาบาลที่ไม่เข้าเบิกจ่ายตรงเนี่ยค่ะ แน่นอนผลกระทบกับผู้ใช้สิทธิ์นะคะที่จะต้องสำรองเงินจ่ายไปก่อนและกว่าจะเบิกคืนได้นะคะซึ่งเราก็ทราบดีมันใช้เวลานานมากนะคะแล้วก็บางเคสนะคะที่เป็นผู้ป่วยค่ารักษาพยาบาลสูงๆเนี่ยนะคะเนี่ยกว่าจะได้เงินคืนก็นานอยู่แล้วก็ต้องถือเงินไปจ่ายอีกก็เขาเรียกว่าล้มละลายก็มีนะคะสมัยก่อนที่ไม่มีเงินไปจ่ายไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งก็คือปัญหาความเหลื่อมล้ำนะคะที่อาจเกิดขึ้นได้ความเหลื่อมล้ำคืออย่างนี้สถานพยาบาลที่เข้าระบบเบิกจ่ายตรงก็ต้องถูกตรวจสอบอย่างละเอียดแต่กรณีไม่เข้ากลับไม่ต้องได้รับการตรวจสอบแบบเดียวกันเนี้ยค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นผลกระทบที่คิดว่าน่าเป็นห่วงยิ่งค่ะ
พอเราเจอผลแบบนี้ปุ๊บอะค่ะ สตงแนะนำยังไงอะคะที่น่าจะเป็นประโยชน์กับหน่วยงาน แล้วก็ประชาชนด้วยนะคะ ในเรื่องของการตรวจต่อไปในอนาคตอะค่ะ
ค่ะ ค่ะอันดับแรกเลยค่ะคุณนันทพัฒน์ค่ะกรมบัญชีกลางเนี่ยค่ะเราต้องทำอย่างไรที่จะหาวิธีการให้สถานพยาบาลเข้าระบบเบิกจ่ายตรงให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อประโยชน์ด้านการตรวจสอบการเบิกจ่ายเงินงบประมาณค่าบริการทางการแพทย์แล้วก็เกิดประโยชน์กับผู้ใช้สิทธิ์ทีนี้เคสตรวจสอบ pre audit และ post audit เองนะคะแล้วพบความผิดพลาดของการทำข้อมูลธุรกรรมการเบิกจ่ายไม่ถูกต้องตรงนี้ค่ะกรมบัญชีกลางก็ต้องสรุปข้อมูลแจ้งประชาสัมพันธ์ไปยังสถานพยาบาลทุกแห่งเพื่อให้เขาทราบว่า อะไรหรือแบบไหนที่ผิดแล้วจะไม่สามารถเบิกเงินได้และจะได้ไม่ต้องทำซ้ำแบบนี้อีกอะค่ะเหมือนเป็นบทเรียนให้เขานะคะต่อมาก็คือจัดให้มีกระบวนการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติงานหมายถึงว่ากรมบัญชีกลางเนี่ยค่ะควรจะจัดให้มีการเสริมสร้างความเข้าใจนะคะการปฏิบัติงานการจัดทำเอกสารหลักฐานเวชระเบียนให้กับเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องนะคะรวมถึงการสอบทานเอกสารหลักฐานธุรกรรมการเบิกจ่ายซึ่งจะเห็นว่าถ้าจำได้นะคะที่เราพูดกันมาตั้งแต่ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกองทุนประกันสังคมปัญหาหนึ่งก็คือความไม่เข้าใจของเจ้าหน้าที่ของสถานพยาบาลนี่แหละค่ะมันก็เลยเป็นปัญหาเดียวกันเหมือนทุกประเด็นทุกทุกกองทุนนะคะทุกหลักประกันสุขภาพเนี่ยแหละค่ะว่าผิดพลาดของการเบิกจ่ายเงินเนี่ยแหละค่ะค่ะ
ครับทั้งสามระบบหลักประกันสุขภาพอะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนเงินประกันสังคมกองทุนเงินทดแทนหรือแม้กระทั่งแต่สวัสดิการข้าราชการเองนะครับก็เป็นเงินงบประมาณที่ก้อนใหญ่มากเลยท่านผอ.มีอะไรอยากจะฝากถึงหน่วยรับตรวจหรือประชาชนในเรื่องนี้บ้างครับ
ค่ะขอบคุณนะคะก็คืออย่างนี้แล้วกันปัญหาเจ็บป่วยแน่นอนค่ะส่งผลกระทบกับตัวเองและครอบครัวนอกจากนี้ค่ะยังส่งผลกระทบกับภาระการใช้จ่ายเงินงบประมาณแผ่นดินอีกด้วยซึ่งค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลแต่ละปีของทั้งสามระบบนะคะที่เป็นเงินงบประมาณแผ่นดินเนี่ยสูงมากนะคะ ในระบบหลักประกันสุขภาพนะคะซึ่งรัฐได้จัดสวัสดิการด้านการรักษาพยาบาลให้กับประชาชนคนไทยนะคะได้เข้าถึงกันทุกคนนะคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ การดูแลสุขภาพให้แข็งแรงคงไม่มีใครเถียงนะคะคือจะได้ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะจะเป็นการดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่ใช้บัตรทองลูกจ้างหรือคนทำงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมหรือผู้ใช้สิทธิข้าราชการนะคะทุกคนมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้พอๆกัน ดังนั้นเนี่ยค่ะเราทุกคนควรให้ความสำคัญให้มากนะคะกับการดูแลเสริมสร้างสุขภาพดีกว่าการต้องมาซ่อมแซมปรับปรุงสุขภาพเพราะว่าบางคนก็อาจซ่อมไม่ได้อันนี้สตงขอบอกเลยค่ะ
อ๋อค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นเม็ดเงินมหาศาลที่จะต้องมีคนมาคอยกำกับดูแลนะคะเพื่อให้เงินของแผ่นดินนั้นใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดและระบบหลักประกันสุขภาพกองทุนสารพัดกองทุนเนี่ยก็ถือเงินมหาศาลจริงๆและนี่ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะสวัสดิการการรักษาพยาบาลของข้าราชการจริงๆแล้วมีอีกเยอะมากเลยสำหรับสตงที่จะต้องดูแลเราหยิบยกเรื่องของสวัสดิการเนี่ยมาให้เห็นเพราะว่ามันเป็นกองที่มันเห็นเงินจริงๆทั้งในส่วนของ
ค่ะ
ใช่ครับ
ประชาชนในส่วนของประกันสังคมซึ่งประชาชนก็ต้องใช้เงินก้อนนั้นสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลข้าราชการก็ใช้เงินก้อนนั้นยังมีช่องโหว่ให้เกิดขึ้นนะคะแต่เราก็จะพยายามที่จะทำให้ช่องโหว่นั้นเล็กลงเล็กลงจนไม่มีช่องโหว่ในที่สุดนะคะนี่ก็คือหน้าที่ของทางสตงที่พยายามจัดการแล้วก็เป็นเพื่อนคู่คิดให้กับหน่วยรับตรวจเพื่อที่จะทำให้ท่านดูแลระบบการใช้เงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะวิทยากรของเราค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการดำเนินงานที่ห้าท่านผอ.น้อมจิตสังด่านจากนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณธนภัทรคะ
ขอบคุณครับ
ช่องทางในการรับฟังนอกเหนือจากวิทยุรัฐสภาเราฟังได้ยังไงบ้าง
ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะครับได้ทาง Facebook Live แล้วก็ YouTube Channel Search คำว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้เลยครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้เป็นเนื้อหาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงประจำวันนี้นะคะวันนี้วิทยากรของเราค่ะท่านผอ.น้อมจิตสังด่านจากคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องรวมถึงดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรันต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์